สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงรถในกลุ่มมินิแวนหรือมินิ MPV ยุค 90 รถที่ลุงเอามารีวิวในวันนี้เป็นรถค่ายเจ้าตลาด แต่บนท้องถนนในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเห็นมากนัก แต่รู้หรือไม่ว่ามันได้รับความนิยมและคนสนใจหาซื้อหามาใช้งานกันเป็นจำนวนมาก อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของราคามือสองมีตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักแสน
SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ ทุกอย่างครบจบที่ราคา
หัวเทียน NGK ตัวเลือกอันดับหนึ่งของโรงงานผู้ผลิต และทีมแข่งชั้นนำระดับโลกเลือกใช้
Toyota liteace Noah 2.0 ลิตร ขอขอบคุณน้องพัดสมาชิกทางช่องเที่ยวรถมาให้รีวิว และหากใครสนใจรถคันนี้ติดต่อน้องพัดได้ตามรายละเอียดในคอมเมนต์ครับ LiteAce หรือในอีกชื่อหนึ่ง Town Ace เป็นรถในกลุ่ม Mini MPV หรือว่า M Segment ของทางค่าย Toyota และตามสไตล์ของรถค่ายนี้ถ้าเป็นรถตู้ขนาดเล็ก มันจะถูกออกแบบและพัฒนาโดยไดฮัตสุและ LiteAce จะถือว่าเป็นรุ่นรองจาก Toyota HiAce นะครับ เส้นทางของ LiteAce ค่อนข้างสับสนพอสมควร มันเปิดตัวในยุค 70 ครับ จนถึงณปัจจุบัน ถ้าแบ่งออกเป็นไทม์ไลน์แบ่งได้เป็น 3 ช่วงครับ ช่วงที่ 1 ก็คือ M Series ช่วงที่ 2 R Series และช่วงที่ 3 จนถึงณปัจจุบันคือ S Series ครับสำหรับในตัวของ LiteAce ที่ลุงเอามารีวิววันนี้จะอยู่ในช่วงของ R Series ครับ เปิดตัวครั้งแรกในปี 1976 จนถึงปี 2007 มีทั้งหมด 3 Generation ครับ Gen ที่ 1 R10 ในปี 1976 Gen ที่ 2 R20 R30 ในปี 1982 และ Gen ที่ 3 R40 R50 ในปี 1996 แต่หลังจากนั้นรหัส R60 ในปี 2001 R70 ในปี 2007 R80 ในปี 2014 และ R90 ในปี 2022 พวกนี้จะใช้รหัสเดียวกัน แต่ชื่อจะถูกขายในชื่อของ Toyota Noah toyota voxy และ Toyota Esquire ครับ ซึ่งถือว่าเป็นมินิ MPV หรูหรา แต่ในไทม์ไลน์เขาจะไม่นับรวมกันนะครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้ Toyota liteace Noah 2.0 Gen ที่ 3 รหัส R40 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 1996 จนถึงปี 2007 และรถคันนี้จดทะเบียนในปี 2007 ครับสำหรับคำว่า LiteAce และ Town Ace ตรงตัวเลยครับคำว่า Light ใช้ในงานเบาๆคำว่า Town ใช้งานในเมืองครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ฝากระโปรงเบาครับ เครื่องยนต์เบนซินแบบวางหน้า วางตรง ขับ 2 ขับหลัง ขับวาล์วด้วยสายพาน ขนาด 2.0 ลิตร รหัส 3 S F E 4 สูบเรียง double overhead camshaft 16 วาล์ว EFI 126 แรงม้าแบบ HP แรงบิด 179 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดครับ เลเบลและเพลทที่รถเดิมคุณจะต้องมีในห้องเครื่อง 2 จุดครับ 1 และ 2 ครับ บนฝากระโปรง 1 จุด มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0ถึง100 14 วินาที top speed 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด 5 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone ด้านหลังเป็น four link ระบบเบรกหน้าเป็น disc หลังเป็น drum ถ้าอยากได้ ABS เป็น option ซื้อเพิ่มครับ ยางเดิมติดรถมีขนาด 195 65 14 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานใส่ได้ตั้งแต่ 165 จนถึง 205 ครับ ปัจจุบันคันนี้ใส่ล้อวัตานาเบ้ใส่ยางขนาด 195 60 15 เส้นผ่าศูนย์กลางยังเท่าเดิมอยู่ครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance 180 มิลลิเมตรน้ำหนักรถ 1.45 ตันครับ มิติของตัวรถมีขนาดกว้าง 1.69 ยาว 4.43 สูง 1.90 เมตรครับ หลังคารับน้ำหนักที่จุดละประมาณ 75 กิโลกรัม ความสูงของฝาท้ายเวลาเปิดสุดประมาณ 2 เมตร 10 เซนครับ โครงสร้างเป็นแบบ unibody หรือว่า monocoque body style MPV หรือว่าแวนแพลตฟอร์ม R40 แพลตฟอร์มครับ ถังน้ำมันมีขนาด 55 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานให้ใช้น้ำมัน 91 นะครับ ถ้าจะใช้ E20 แนะนำให้เปลี่ยนสายน้ำมันก่อนครับ มาดูภายในกัน กุญแจเป็นลักษณะนี้ครับ ตอนป้ายแดงมีมาให้ 3 ดอก กระจกทุกบานจะมีโลโก้โตโยต้าและตามสไตล์ของรถสเปคญี่ปุ่นครับ กระจกจะเป็นสีชาทั้งคัน ประตูฝั่งที่นั่งคนขับ บริเวณนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูป และบริเวณนี้เป็นผ้าครับ ที่ประตูคู่หน้าจะมีไฟ welcome light มาให้ครับ ล็อกประตู ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 3 บาน เป็นอัตโนมัติ 1 บาน ช่องใส่เอกสารลึกประมาณ 1 ฝ่ามือมีมาให้ 2 ช่องครับ เลเบลที่เสา B ครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้า ถอยหลัง ปรับพนักพิง ไม่มีหนุนหลังมาให้นะครับ มีแป้นพลาสติกพักเท้ามาให้ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก ช่องแอร์ สวิตช์ไฟตัดหมอกหน้า พวงมาลัยเป็นแบบ 4 ก้าน เหล็กหุ้มด้วยยูรีเทน วงกำลังดี ขนาดเล็กกว่ามือลุงไปนิดนึงครับ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ ปรับได้ 2 ทิศทางขึ้นลง ก้านที่ปัดน้ำฝนอยู่ทางด้านซ้ายมือ ปรับได้ 3 ระดับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวและที่เปิดไฟหน้าอยู่ทางด้านขวา เรือนไมล์จะเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลแบ่งออกเป็น 4 หน้าจอหลัก จากซ้ายไปขวา น้ำมัน ความเร็วถึง 180 วัดรอบและอุณหภูมิครับ แดชบอร์ดและคอนโซลกลาง ถือว่าออกแบบได้ดี ถ้าเรามองว่ามันเป็นรถในยุค 90 ครับ ดูล้ำสมัยอยู่พอสมควร โดยเฉพาะคอนโซลด้านหน้าเป็นแบบ step ครับ หรือคล้ายๆเคาน์เตอร์บาร์ ช่องแอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่อง วัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด และตกแต่งด้วยลายไม้ครับ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ 2 ลูกคู่หน้าครับ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 4 สปีดอยู่ที่คอพวงมาลัย มีปุ่ม Overdrive มาให้ด้วย ปุ่มเปิดปิดสัญญาณโซน่า นาฬิกาดิจิตอล ไล่ฝ้าด้านหลัง สวิตช์ไฟฉุกเฉิน อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นได้ชัดเจนครับ ช่องแอร์วางคู่กัน 2 ช่อง อาการประจำรุ่น ช่องแอร์หลวมครับ ระบบแอร์จะเป็นแบบอัตโนมัติ แยกคุมกัน 2 โซนนะครับ มีโซนด้านหน้ากับโซนด้านหลัง ฟังก์ชันการใช้งาน ไล่ฝ้าด้านหน้า โหมดการใช้งาน อากาศภายในภายนอก พัดลมแอร์หลัง เปิดปิดแอร์คอมเพรสเซอร์ ปรับแรงลม ปิดการทำงาน ระบบแอร์อัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิ และมีฮีตเตอร์ด้วยครับ วิทยุมีขนาด one DIN ครับ ตรงบริเวณนี้ของเดิมจะเป็นเก๊ะใส่ของนะครับ อันนี้เขาไปใส่ฟังก์ชันเสริมมา เป็นถาดเก็บของอันหนึ่ง และเป็นที่วางแก้วครับ สามารถใส่แก้วได้ใหญ่สุดขนาด 22 ออนซ์นะครับ แก้วอย่างเยติ 30 32 ออนซ์ใส่ไม่ได้ ที่เขี่ยบุหรี่และที่จุดบุหรี่ครับ ด้านล่างเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมัน เบรกมือเป็นแบบเหล็กหุ้มด้วยยูรีเทนครับ ด้านข้างเป็นช่องเก็บของกระจุกกระจิก ลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ สามารถใส่แก้วน้ำขนาด 30 32 ออนซ์ได้ครับทำให้การใช้งานสะดวกมากครับ แถว 1 สามารถเดินทะลุถึงกันได้ และสามารถไปที่แถว 2 และแถว 3 ได้ด้วยครับ ไม่ได้ถึงกับลำบากครับ เข้าออกได้สบายอยู่ เดินออกมาปุ๊บ จะออกประตูนี้ก็ได้ครับ ตามสไตล์ของรถในยุค 90 นะครับ ตรงคอนโซลด้านบนจะสามารถวางของได้ เก๊เก็บของด้านหน้ามีขนาดใหญ่ครับ ตัววัสดุเป็นพลาสติกขึ้นรูป ลึกประมาณฝ่ามือครึ่ง ตัวคู่มือจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับค่าภาษีรายปีณปัจจุบันจะอยู่ที่ 1,450 บาทครับ กระจกมองหลังเป็นแบบโยกตัดแสงครับ ขนาดความกว้างและความยาวกำลังดี จะมีไฟส่องแผนที่และไฟส่องห้องโดยสารมาให้ด้วยครับ ใช้ไฟดวงเดียวกันแต่แยกฟังก์ชันการใช้งาน ไฟส่องห้องโดยสาร ไฟส่องแผนที่ครับ ม่านบังแดดค่อนข้างกองแกงครับ ตัววัสดุด้านนอกเป็นวัสดุชนิดเดียวกับผ้าหลังคา มีกระจกส่องหน้ามาให้2บาน ขนาดเหมาะสมกับตัวรถดีครับ มีซันรูฟด้านหน้ามาให้ด้วยครับ อันนี้อาการประจำรุ่นอย่างหนึ่งผ้ามันย้วย ต้องเก็บดีๆครับ ถึงเปิดได้ ถ้าเห็นในลักษณะนี้สามารถเอาไปซ่อมได้นะครับ อัดกาวเพิ่มก็จบแล้ว เป็นลักษณะตัวบีบครับ ยกขึ้นเป็นแก๊ปขึ้นไป สวิตช์เปิดปิดซันรูฟที่แถว 2 และม่านไฟฟ้าครับ มือจับหลังคา มีมาให้แค่ 4 อันครับ เฉพาะแถว 2 กับแถว 3 สำหรับมือจับคู่หน้าอยู่ที่เสา A ครับ ที่เสา B จะมีมือจับสำหรับให้ขึ้นแถว 2 และแถว 3 ด้วยครับ เบาะที่นั่งคนขับดีมากครับ ความรู้สึกในการนั่งบอกได้เลยว่าน้องๆเอาผาด ตัวเบาะใหญ่หนานั่งสบาย วัสดุเป็นผ้าหุ้มครับ ตัวเบาะค่อนข้างแบนั่งสบาย พนักพิงปีกเบาะไม่ใหญ่จนเกินไป คนตัวใหญ่นั่งดีครับ มีที่พักแขนมาให้ด้วย ปรับองศาได้ครับ หัวหมอนปรับความสูงได้ 4 ระดับ องศาดีมากครับ แถมยังปรับเอนมาด้านหน้าได้ด้วยทำให้รับกับศีรษะได้ดี ตำแหน่งกับคันเกียร์ไม่ได้นะครับ พอมันเป็นเกียร์คอเนี่ยเข้าใจได้ ที่พักแขนทางด้านขวามือตัววัสดุเป็นผ้าหุ้ม ด้านในบุด้วยฟองน้ำความรู้สึกในการเท้าดีครับ ระยะกับพวงมาลัยดีมาก ตามสไตล์รถ JDM นะครับ จะต้องมีผู้ส่งสัญญาณมาให้ด้วย เบาะด้านข้างคนขับเป็นแบบปรับมือได้ 4 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ปรับพนักพิง ความสูงของตัวเบาะอยู่ในตำแหน่งที่โอเคครับ เวลานั่งแล้วดูไม่อึดอัด เลกรูมจุดที่แคบที่สุดกำปั้นไก่ 4 นิ้วครับ พื้นที่วางเท้า สบายๆครับ เหยียดขาที่สุดทั้งสองเท้า ทางด้านซ้ายติดซุ้มล้อนิดนึงนะ เวลาเหยียดขาสุด มีพื้นที่ห่างจากคอนโซล1กำปั้นครับ เฮดรูมมีอยู่2กำปั้นครับ ข้างใต้เบาะที่นั่งข้างคนขับ จะมีถาดใส่ของไหมด้วยครับ กระจกประตูด้านหน้าลงได้สุด ด้านหลังลงได้ประมาณ 80% ประตูด้านหน้าจะเปิดได้กว้างกว่าด้านหลังนะครับ ด้านหลังมาในสไตล์ประตูสไลด์แบบรถตู้ ไม่ติดที่เสาซีครับ กระจกที่เหลือทุกบานจะเป็นแบบหูช้างนะครับ ที่ประตูแถว 2 จะมีไฟกาวไลท์มาให้ครับ ด้านหลังเบาะคู่หน้าจะมีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ 2 ช่องครับ ทางด้านขวามือเบาะแถว 2 จะมีที่จุดบุหรี่ที่เขี่ยบุหรี่ ระบบปรับอากาศของแอร์แถว 2 ครับ ปรับอุณหภูมิ โหมดการใช้งาน เปิดปิดแรงลม ปรับแรงลม และระบบแอร์อัตโนมัติครับ และเก๊ะเก็บของกระจุกกระจิกลึกประมาณครึ่งฝ่ามือครับ ไฟส่องห้องโดยสารแถว 2 ใหญ่มาก อันนี้ลุงชอบครับ กลางคืนสว่างเชียว เบาะที่นั่งแถว 2 มาในลักษณะ captain seat ครับ ความรู้สึกในการนั่งไม่ได้แตกต่างจากเบาะคู่หน้า หัวหมอนปรับความสูงได้ 4 ระดับ และปรับเอนมาด้านหน้าได้ด้วยครับ Headroom 1 กำปั้น 2 กำปั้น 3 กำปั้น ประมาณ 3 กำปั้นกับอีก 3 นิ้วครับ พนักพิงปรับองศาได้เยอะครับ แล้วก็มีที่พักแขนมาให้ด้วย โอเคมาก แต่ความสูงของตัวเบาะสั้นไปนิดนึงครับ เพราะว่าเวลาลุงนั่งขาชัน เห็นไหมครับ ห่างเยอะอยู่ แต่ถ้านั่งเหยียดขาดีมากครับรางเบาะด้านหน้าสูง สอดเท้าได้สุด สอดเท้าได้แบบนี้เลย หรือ เอาขาไปไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ นั่งทางไกลสบาย ตัวเบาะสามารถสไลด์ไปด้านหน้าได้ครับ และ สามารถหมุนเบาะแบบ 360 องศาได้ด้วย พยายามนะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ลองครับ ลองหมุนดู ว้าบ สามารถหมุนเบาะมาเป็นลักษณะเบาะรถไฟได้ครับ ถ้าตรงกลางมีโต๊ะนี่แหลมเลยครับทำอะไรก็ได้ เปลี่ยนบรรยากาศ walk to ไปแถว 3 ครับ เบาะที่นั่งแถว 3 เซอร์ไพรส์ครับ นั่งได้จริง เห็นว่าเป็นไซส์เล็กแบบนี้ก็เถอะ หัวหมอนปรับความสูงได้ 5 ระดับครับ ตำแหน่งถือว่าโอเค พนักพิงค่อนข้างกว้างและแบครับ ที่สำคัญปรับองศาได้ด้วย ปรับได้ขนาดนี้เลยครับ ตัวเบาะใหญ่หนานั่งนุ่มสบาย ตำแหน่งเบาะแถว 2 อยู่ในตำแหน่งปกตินะครับ legroom จุดที่แคบที่สุด 3 นิ้ว พื้นที่วางเท้ามีครับ แต่ว่าเหยียดไปด้านหน้าไม่ได้ เพราะติดรางเบาะแถว แต่เราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ Headroom มีอยู่2กำปั้นครับ ด้านข้างเบาะแถว 3 ขวามือจะมีที่วางแก้วหรือ cup holder มาให้ 2 ช่อง ไม่สามารถใส่แก้วขนาด 30 32 ออนซ์ได้นะครับ ใหญ่สุดขนาด 22 ออนซ์เท่านั้น สำหรับทางด้านซ้ายมือจะมีที่เขี่ยบุหรี่และช่องใส่ของกระจุกกระจิกมาให้ 1 ช่องครับ ไฟส่องห้องโดยสารแถว 3 และไฟส่องห้องเก็บสัมภาระครับ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ 3 จุด ถ้าเก็บไม่ดีนั่งทิ่มดักส์ครับ กระจกด้านข้างมีขนาดใหญ่เวลาเข้ามานั่งแล้วไม่อึดอัดครับ ตำแหน่งการนั่งทุกที่นั่งจะราบเสมอกันไม่ได้เป็นแบบ theater seat ลักษณะการนั่งจะมาในรูปแบบ 2 2 3 ครับ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้ที่ฝาท้ายครับ ตรงนี้ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเวลากางเบาะทั้ง 3 แถวจะมีอยู่ประมาณ 280 ลิตรครับ มาในแนวทรงสูงลุงเข้ามานั่งได้ครับ ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระเวลาที่เราใช้เบาะทั้ง 3 แถวสามารถทำได้ครับ ด้วยวิธีการ ขยับเบาะครับ ถ้าขยับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระประมาณ 430-450 ลิตรครับ แต่ถ้าต้องการเพิ่มพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระอีก สามารถทำได้โดยวิธีการพับเบาะแถว 3 ครับ วิธีการพับอย่างแรก ถอดหัวหมอนออกครับ จากนั้น ให้ปรับพนักพิงให้ราบ และ จะมีสลักด้านล่างครับให้ดึงขึ้น แล้วพับ ยกไว้ด้านข้างครับแล้วก็เอาตะขอเกี่ยว ด้านซ้ายก็ทำเหมือนกันครับ เอาหัวหมอนเก็บแบบนี้ครับ ถ้าพับเบาะในลักษณะนี้จะมีพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระประมาณ 750 ลิตรครับ พื้นที่ขนาดนี้เก็บของเหลือๆครับ แต่ถ้าจะต้องการเก็บของหรือใส่ของที่มีขนาดยาวประมาณ 2 เมตร สามารถใส่ได้นะครับ เพราะมันมีพื้นที่ walk through ไปถึงด้านหน้าเห็นไหมครับ เอาของยัดยาวใส่ไปได้เลย ทีวีขนาด 60 นิ้วใส่คันนี้เหลือๆครับ สำหรับสายแคมปิ้งมันเป็นรถที่ตอบโจทย์มากครับ เพราะสามารถปรับเบาะนอนราบได้ คนตัวสูง 180 เซนนอนได้สบายครับ ยางอะไหล่อยู่ใต้ท้องรถเป็นแบบล้อกระทะครับสำหรับใครที่ดมแก๊สเท่าที่ลุงจำได้รุ่นนี้สามารถใส่ถังแก๊สขนาดโดนัทได้ประมาณ 42 ลิตรครับ ข้อดี 1. เครื่องยนต์ทนทาน ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ติดแก๊สได้สบาย ทนด้วยครับ 2. รูปร่างสะดุดตา กระทัดรัด คล่องตัวในเมืองครับ 3. ความอเนกประสงค์ ทั้งขนคนและขนของ เบาะหมุนได้ ปรับนอนได้ เดินถึงกันได้ทั้ง 3 แถวครับ 4. ฟังก์ชันและออปชันล้นมากในงบประมาณขนาดนี้หาคู่เทียบยาก 5. ราคามือ 2 ดีมาก เอาไปรถใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบาย ตอนนี้ถูกกว่าเอาผาดเจน 1 ครึ่งหนึ่งครับ 6. ศูนย์บริการ อู่ซ่อม อะไหล่ เครื่อง เกียร์ เพียบสำหรับ body part หรือตัวถัง แนะนำให้สั่งเชียงกงจบครับ ข้อเสีย 1. เครื่องยนต์เป็นเทคโนโลยีเก่า ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์สมัยนี้กินน้ำมันครับ 2. อะไหล่ตัวถังหายาก แต่สามารถสั่งผ่านเชียงกงได้ครับ 3. ระบบ ABS ในยุคนั้นเป็นออปชั่น ไม่ใช่ว่าจะมีทุกคันครับ เวลาซื้อมือ 2 เช็คด้วย 4. จำนวนรถมีไม่เยอะ แต่คนสนใจมีเยอะมากครับ 5. หาสภาพเดิมดีๆ ได้ยาก ส่วนใหญ่มักจะแปลงไปหมดแล้ว ถ้าเดิมจริง ราคามักจะตึงครับ อาการประจำรุ่น 1. เครื่องสั่น รอบเดินเบาแกว่ง ไม่เบาเกินไปก็สูงเกินไป แนะนำให้ลองล้าง ISC valve ปีกผีเสื้อ และตัวชดเชยรอบครับ 2. ระบบความร้อนตามอายุรถ แนะนำให้หมั่นเช็คพัดลมหน้าเครื่องและวาล์วน้ำครับ 3. rack พวงมาลัยเสีย ราคามือ 2 น่าจะไม่เกิน 2,500 บาทครับ 4. ระบบเกียร์อัตโนมัติเสื่อมตามอายุมีทุกอาการ จะซ่อมหรือจะซื้อใหม่ แนะนำให้ลองเช็คราคาเชียงกงก่อนครับ 5. ระบบไฟฟ้าตามประสารถเก่าชอบรั่วลงกราว แนะนำว่าถ้างบถึงเปลี่ยนสายไฟยกชุดจบครับ 6. น้ำรั่วเข้าห้องโดยสาร ส่วนใหญ่เกิดจากขอบยางเสื่อมสภาพ แนะนำให้ลองเช็คหลังคาซันรูฟและยางขอบประตูขอบกระจกให้ดีครับ 7. วัสดุภายในเสื่อมสภาพ เช่น ช่องแอร์หลวม ลายไม้ลอก พวงมาลัยลอกเป็นต้นครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 7-9 กิโลลิตร นอกเมือง 11-12 กิโลลิตร โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9-10 กิโลลิตร ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ครับ แต่พัฒนาให้มันดีกว่านี้ได้ไหม ได้ แต่ไม่เยอะมากครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เป็นเทคโนโลยีเก่า คู่เปรียบเท่าที่ลุงนึกออก 1. Suzuki Carry Van 2. Subaru Sumo และ 3. Daihatsu Hijet ครับสำหรับราคามือหนึ่งในบ้านเรายุคนั้นลุงจำไม่ได้จริงๆครับ เพราะมันถูกนำเข้าโดยเกมาเก็ตแต่ราคามือสองณปัจจุบันเริ่มต้นตั้งแต่หลักประมาณ 50,000 บาท จนถึง 200,000 บาท ขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์ ระบบขับเคลื่อนและของแต่งครับ กับ Toyota liteace โดยส่วนตัวลุงมองว่ามันเป็นรถที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ และเป็นรถสะสมได้ เพราะพื้นฐานของตัวเครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์ที่ทนทาน ซ่อมง่าย ดูแลรักษาง่าย ไม่จุกจิก แต่เรื่องการกินน้ำมัน แนะนำว่าควรจับดมแก๊สครับ เพราะชีวิตคุณจะดูดีขึ้นมาทีเดียวสำหรับในเรื่องของของสะสมนั้นของเล่นของแต่งมีเยอะครับ และเป็นรถที่มี character ค่อนข้างชัดเจน ความอเนกประสงค์เยอะใช้งานได้สบายๆ ลองตัดสินใจกันดูครับ กับงบประมาณตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนิดๆ สามารถหารุ่นนี้มาใช้งานได้ ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ Toyota liteace Noah โดยส่วนตัวลุงว่ามันเป็นรถที่คุ้มค่ามากครับ ถ้ามองว่างบประมาณนะครับ คุณจะได้ออปชันเทียบเท่ากับฟังก์ชันของ Toyota Alphard แต่จ่ายในแค่ครึ่งหนึ่งของราคาของ Alphard Gen 1 ครับ การใช้งานโดยทั่วไปดีมาก ทัศนวิสัยดีนะครับ เสา A เสา B เสา C นะครับ เคลียร์ ออปชั่นครบ แอร์เย็นทั่วทั้งคันครับ ถ้าทำให้มันสมบูรณ์ใช้งานได้แล้วสำหรับเรื่องอัตราสิ้นเปลืองของรถคันนี้ ในยุค 90 มันไม่ได้ดูกินน้ำมันเลยครับ แต่ในยุคปัจจุบันค่าน้ำมันมันแพงมากขึ้น เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นปัญหาครับ อย่างคันนี้เองตกประมาณกิโลละ 5 บาท แต่ถ้าดมแก๊สจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2 บาทครับ หรือ 2 บาทนิดๆอ่ะเอาถ้าตีสักประมาณนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่าครับ ลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับใครที่อยากได้รถอเนกประสงค์ ฟังก์ชันออปชันดีๆนะครับ การใช้งานโดยทั่วไปสบายๆ มีความคล่องตัวสูง LiteAce น่าจะตรงตามความต้องการ